ตอนนี้เราก็มาถึงอ่างศิลาแล้วนะครับ มาถึงช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมง นี่ครับอันดับแรกเรามาเจอหอยแครง
เป้งเป้งเลย
ตัวใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้ปลากระพงครับ ปลากระพงทอดน้ำปลานะครับวันนี้มีกุ้งเผานะครับ กุ้งเผาไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ แล้วอันนี้คือหอยนางรม อันนี้เรามาเป็นตัวเลยนะครับ หอยนางรม แล้วก็มี หอยนางรมยำนะครับอันนี้ แล้วก็มีแมงกะพรุน อันนี้แมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนดองและนี่ครับ หอยจ้อโคตรปู ลูกละยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้ใหญ่ แต่หอยแครงวันนี้เราใส่ไซส์ใหญ่มาเลย หอยแครง ไป วันนี้เรามากินอาหารทะเลกันนะครับที่อ่างศิลา เป็นไงสะใจไหม
อันนี้มันจะออกเปรี้ยวเค็ม
สู้น้ำจิ้มเราไม่ได้ อันนี้หอยจ้อนะครับ
เดี๋ยวลองแกะ
อันนี้หอยจ้อ หอยหอยจ้อโคตรปูนะครับอันนี้ขายลูกละยี่สิบห้าบาท อันนี้หอยแครงไซส์ใหญ่นะครับนี่ ตัวใหญ่ๆเลยนะครับในหอยหอยแครง
เดี๋ยวลองแกะดูดิ
อันนี้กุ้งเผานะครับ กุ้งเผานะนี่โลละสามร้อยบาทนะครับ กุ้งเผา อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา อันนี้ยำหอยนางรม อันนี้น้ำจิ้มที่เราทำมาเองนะครับจาก บุรีรัมย์ อันนี้เป็นหอยนางรมสดๆเลยนะครับ อันนี้คือแมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ดอง ตลาดพื้นบ้านอ่างศิลาบางแสนนะครับวันนี้ อ่าลุยครับ